รถที่เสียหายหนัก ชนิดที่อู่ส่ายหน้า เราจะทำเคลมยังไง เพื่อนๆคะน้องชายครูเอที่บอกว่าขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยเป็นมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ค่ะ รุ่น ER6N 650cc ซึ่งราคาตลาดนะตอนที่เกิดเหตุเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณแสนกว่าบาทนะคะ เพราะว่ารถเนี่ยสภาพดีแล้วก็มีของแต่งด้วยค่ะ จากสภาพรถที่ยับขนาดนั้นนะคะ อู่ประเมินราคาซ่อมเพื่อให้กลับมาสู่สภาพเดิมเนี่ย30 กว่ารายการเป็นเงินแสนกว่าบาท ซึ่งค่าซ่อมนั้นค่ะ สูงเกิน 70% ของราคารถณตอนที่เกิดเหตุ โดยทั่วไปค่ะ บริษัทประกันก็จะบอกว่าไม่ต้องซ่อมแล้วล่ะ เขาก็จะจ่ายเงินจ่ายซากนะคะ เขาเรียกว่าเป็นการจ่ายซาก แล้วเอารถเนี่ยเก็บไว้กับบริษัทประกัน ครูเอ๋นะคะทำเคลมในครั้งนี้ค่ะ ในส่วนของตัวรถและค่าขาดประโยชน์จากการใช้รถเป็นตัวเลขกลมๆที่ 100,000 บาท ซึ่ง ซากรถนั้นเราขอเก็บไว้เองค่ะ กรณีนี้นะคะ เจรจากับบริษัทประกันและบริษัทประกันโอเค ปกติอะค่ะซากรถเนี่ย บริษัทประกันจะต้องเก็บไว้ แต่เคสนี้นะคะ เนื่องจากว่าเราเนี่ยมีอู่ซ่อมมอเตอร์ไซค์ถ้าเก็บไว้ที่เราเราก็สามารถที่จะหาประโยชน์จากซากตรงนี้ได้นะคะ ดังนั้นค่ะ ก็เลยเรียกไปเพียง 100,000 บาทถ้วน หากบริษัทประกันไม่ยินยอมนะคะ คือค่าเกิดว่าเขาเนี่ยจะเอาซากเนี่ยเก็บไว้ที่เขาเนี่ยครูเอก็จะบวกเพิ่มเข้าไปอีกจากราคาที่เรียกร้อง แต่เคสนี้สามารถที่จะจบได้ที่ 100,000 บาท โดยที่เก็บซากรถไว้ที่เรา เพื่อนๆคะ ในเรื่องของความเสียหายจากตัวรถเนี่ยส่วนใหญ่มักจะไม่ค่อยมีปัญหา เพราะว่าความเสียหายจากตัวรถนั้นมีหลักฐานเอกสารยืนยันถึงที่มาที่ไปของตัวเลข รวมถึงบริษัทประกันกับอู่เขาก็จะมีราคากลางในการที่จะพิจารณาจ่ายสินไหมตรงนี้นะคะ แต่ในเรื่องของความเสียหายที่ไม่สามารถจะตีออกมาเป็นตัวเงินได้ล่ะ อาทิเช่น ค่าทนทุกข์ทรมานจากการบาดเจ็บ เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญที่หลายคนค่ะทำเงินหล่นหายไปเพราะไม่รู้ ไม่มีใครบอก ไม่มีใครแนะนำหรือแนะนำแล้วแต่ก็ไม่มั่นใจว่าจะเรียกร้องได้ ครูเอทำมาแล้ว เรียกร้องได้บริษัทประกันจ่ายให้จริงโดยไม่ต่อรองแม้แต่บาทเดียวทำยังไง EP หน้าเพื่อนๆอย่าพลาดนะคะ เพราะถ้าพลาดแล้วเราจะเสียดายที่ไม่รู้ค่ะ